สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ BOYBIKESHOP อะไรแต่งชัยนาทนะครับ นี่วันนี้พาไปดูงานเหมาที่ลงไปนะครับ วันก่อนโน้นนะครับ งานเยอะนะครับ นี่พวกงานเบิกนะครับ Honda Wave 10นะครับ ก็มี1ชิ้นนะครับ เยอะมากแล้วก็พวก โคมไฟหน้าอะไรเนี่ยไม่รู้นะมากมายเยอะนะครับ เยอะมากเลยนี่เวฟเบิร์บนะครับ ใครนี่อะไรนี่รุ่นอะไรเนี่ย นี่รุ่นอะไรไม่รู้น่าจะเป็นยามาฮ่าพวกฟินนะครับการเบิกเหมือนกัน ของเยอะนะครับ เยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ ใครที่กำลังจะเปิดร้านนะครับกำลังจะเปิดร้านอารมณ์อะไรนะครับ ก็ มาเปิดบิลที่นี่ได้นะครับ ก็มีของแถมให้ แล้วก็ใครจะขายเหมาก็ทักมาได้นะครับ ใครที่เลิกกิจการก็ทักมาได้ นี่อย่างขาตั้งของสวยๆนะครับ อันนี้ก็ขายนะครับ ใครจะเหมาก็มาเอาได้นะครับนี่พวกกล่องนะครับชั้น มีขายชั้นเนี่ยพวกใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ขายนะครับ ตู้ขาย นะครับ ตู้ตัวนี้ก็ขาย ขายทุกอย่างนะครับ ใครจะเอาอะไรชี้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 เอาได้เลยนะครับ เพราะเราเหมามาเราก็ต้องหาที่ไปนะครับ ของเยอะนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น อะไรเยอะ
ลูกค้าขับรถไถมาซื้อของแล้ว
ครับรถไถซื้อของ
โอ้โห สงสัยจะซื้อหัวเกียร์หรือเปล่า ไปแล้วจ้า
โอ้ครับ ครับ
เอาเรามาส่ง
ใครเลือก <laughs> ใครนะครับสนใจนะครับอะไรนี่พวกชิวน่า MX อะไรพวกนี้นะครับ มีนะครับหรือจะให้เหมาก็ทักมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรหมู น็อต ตัว30เนอะ ใช่ นี่ใครสนใจอะไรก็ทักมาได้นะครับ ของเยอะมากหรือจะเหมาจะให้เหมา หรือจะมาเหมาเราได้หมดไป โอเคครับ